สวัสดีค่ะ ขอเว้าพื้นก่อนแหน่เด้อค่ะ ผู้หญิงสมัยนี้ยามเพิ่นแต่งหน้านั่นเฮ้ยเฮ็ดอยู่กรีดลืดกาดลาดบ่งามบ่งามเฮ้ยเห็นแล้วขี้เดียด มื้อนี้ก็เลยสิมาสอนแต่งหน้าให้มันเป็นธรรมชาติ ย้อนว่ามีฮ้องเพลงนั่นนะมีฮ้องเพลงกับผู้บ่าวเลยสิมาสอนแต่งหน้าเนาะสิบ่ลำลีลำไลดอก เว้าหลายมันสิใหญ่ห่าง เริ่มเลยละกันเด้อ อันดับแรก สิเริ่มที่ภูเขา <laughs> เนี่ยภูเขา มักสูงปานใดกะตีมันขึ้นไป พุ้นน่ะ มักสูงปานใดกะพุ้นน่ะบ่นักสูงกะตีไปฮอดพูนแย่เป็นจังใด <laughs> ภูเขา นั่นภูเขาต่อไปก็สิเป็นลำธารลำธารก็สิไหลจากภูเขาพุ่นเด้บัดนี้ ลำธาร นี่เป็นจังใดลำธารต้องเอาพุ่งๆเด้สมัยนี้บ่พุ่งบ่ได้เด้มันสิบ่เป๊ะเด้มันบ่เกาหลีเด้ ก็สิเป็นลำธาร น้ำก็สิสีดำแหน่จักหน่อยเนาะย้อนหยังรู้บ่ เป็นน้ำคลอง น้ำคลองแสนแซ่บ <laughs> อกพี่กลัดน้องพี่มองดังคลองแสนแสบแสบพองติ อุ้ย <laughs> บ่ลำลีลำไรแล้วจ้า ต่อไป ก็สิเป็นอีตาเวน <laughs> The Sun The Sun <laughs> and the Small Sun <laughs> อุ้ยงามคัก อุ้ยคนอีหยังสมางามกระดอ เห็นบ่และที่สำคัญเด้อขาดบ่ได้เด้นี่ขาดบ่ได้ มีอันนี้ก็ต้องมีต้นไม้ใบหญ้าต้นเนาะต้นไม้ใบหญ้า เนี่ย มีต้นไม้ใบหญ้า ออกมาจากโกนดู เพีย ต้องมีต้นไม้ใบหญ้าเห็นบ่เนี่ยงาม เรียบร้อยยังบ่แล้วเด้อยังบ่แล้วยังบ่แล้วเหลือบักแอปเปิล สิได้ใส่บักแอปเปิลแน่จักหน่อยเนาะ บักแอปเปิลก็ต้องหน่วยใหญ่ๆเด้ ว้า แย่เรียบร้อยแล้วเป็นจังใดบัดนี้อุ้ยอันซุ่มนั้นแต่งหน้าบ่เป็น พี่แต่งหน้าธรรมชาติต้องแต่งจังซี่มันจังสิแม่น <laughs> ว้ายอันสิออกไปฮ้องเพลงละเด้อผู้บ่าวรอท่าโดนแล้วว้าย <laughs> มื้ออื่นเช้าบ้านเฮาสิมีงาน เสียง เสียง เสียงเสียงหาย เสียงหายจังซี่ จังใดอ๋อบ่เป็นหยังมีเทคนิค <laughs> มีเทคนิคตัวอีหยังถามเบิ่งเด้อ พี่อันฮู้จักบ่หยังนี่โอ๊ย ฮู้จักบ่ เขาเอิ้น บักเลมอนเบิ่งปากนะคะดูปากนะคะบักเลมอน <laughs> เขาว่ากินแล้วเสียงใส อันดับแรกเฮาก็เอามันมาปาดออก ปาดมันออกเนียงมันก่อนเนียงมันก่อน เนียงมันเนียงเนียงโอ๊ยเนียงเรียบร้อยแล้วก็ปาดมันออก ปาดมันออกเอาในมันออกพร้อม เรียบร้อยแล้ว บัดที่นี้เฮาก็สิมาบีบมันใส่แก้วเอ้ยบีบมันใส่แก้วบีบให้มันเบิด บีบมันให้เบิดอย่าให้เหลือเด้บีบอีกบีบอีกมันเสียดายของบีบอีก เรียบร้อยแล้วอันดับสุดท้ายเทคนิคสุดท้ายก็สำคัญที่สุดกิน กินเลย
กิน กินเลย
เรียบร้อยแล้ว <laughs> มื้อเช้าบ้านเฮาบุ้ยเสียงใส ไปแล้วเด้อผู้บ่าวถ่าโดนแล้ว <laughs> นี่เทคนิค แซ่บบักนาวนี่กินง่าย ไผว่ากินยากบ่สมพร้อมเพราะ บีบน้ำออกเบิดแล้ว <laughs> ไปแล้วเด้อ <laughs> เบิ่งแล้วอย่าขาดตัวตายเด้อ
เราชอบมาเต้นมาเต้นรำมามามาโยกมาโยกกันเราชอบมาเต้นรำเราชอบมาโยกมาโยกกันเราชอบมาเต้นมาเต้นรำมามามาโยกมาโยกกันเราชอบมาเต้นรำ